กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ และคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะก็ง่ายมากๆเลย ให้กรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็ใช้เป็นเพิ่มยอดวิวค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูค่ะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ ก็จะมีแบบรับประกันแล้วก็ไม่รับประกันกันด้วยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้นะคะ ก็ราคาถูกที่สุดเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปอันแรกตรงนี้นะคะ แล้วกดที่ copy link มาเลยค่ะ หรือกดที่แชร์เนาะ แล้วก็คัดลอกลิงก์มาเลยก็ได้นะคะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยค่ะ แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งพัน ไปเลยเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินจะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอั่งเปา Wallet นะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อมาค่ะก็จะเป็นชิวเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็เลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยเนาะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ เขาก็มีตามนี้ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะ อันต่อไปก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนขวามือตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเราที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหานะคะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้นะคะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถที่แตกไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะเมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะหากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันเนาะไปดูยอดวิวคลิปวิดีโอของเรากันนะก็คลิปวิดีโอวันนี้นะคะยอดวิวอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าวิวอยู่ตรงนี้เนาะเห็นกันไหมเอ่ยเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตอ่านรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะจากเดิมเนาะมีแค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าวิวนะคะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม วิวกันเลยนะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะคะเมื่อกี้เรากดสั่งซื้อกันไปเนาะแทบจะไม่ต้องรออะไรกันเยอะเลยค่ะสั่งซื้อไปประมาณไม่ถึง สองถึงสาม นาทีนะคะเขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะหากยอดขึ้นเกินไปค่ะก็ไม่ต้องตกใจไปนะมันเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเนาะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วค่ะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะหากวันนี้ผิดประการใดไปนะคะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ